มาเบิ่งความอลังการของนะครับ วัดปราสาทหินศิลาแลงนะครับวัด ภูม่านฟ้านะครับ ของอำเภอนางรองจังหวัดบุรีรัมย์นะครับ อ่านี่นะครับเดี๋ยวหนุ่มเลดไทยทำให้เบิ่งไปเรื่อยๆนะครับ บรรยากาศก็ยังเห็นนะครับอันนี้ก็สร้างก็น่าจะสมบูรณ์ก็ทุก มองแล้วครับสามหลังในปราสาทสามหลังนี้นะครับ อาจจะสมบูรณ์ก็ทุกหลังแล้วนะครับอ่านะครับเดี๋ยวหนุ่มเลดให้เบิ่งไปเรื่อยๆนะครับ บรรยากาศอันนี้ก็เป็นปราสาทหลังแรกนะครับ ครับหลังแรกนะครับ ย่างไปเบิ่งน้ำนุ่มรอยเอ็ดนะครับ ส่วนสามหลังนั้นก็ก็สิใกล้สิสมบูรณ์แล้วนะครับมันทรงแต่ละทรงก็คนละแบบคนละตอนนั้นนะครับ ก็มาเบิ่งกันนะครับ ถ้าผู้ใดต้องการมากก็จะลืมนะครับเด้อนะครับแบบแบบแบบมาเที่ยวนะครับ อยู่วัดภูม่านฟ้านะครับอำเภอนางรองจังหวัด บุรีรัมย์นะครับ ครับ วัดพระพุทธบาทศิลานะครับภูม่านฟ้านะครับภูม่านฟ้านะครับ นะครับวัดนะครับเป็นบรรยากาศนะครับ ปราสาทภูหิน หนุ่มเลยได้เบิ่งกันไปครับ เบิ่งด้านพุ่นก็สิเป็นปางองค์ใหญ่นะครับยังเริ่มก่อสร้างนะครับ คงจะหลายร้อยปีนะครับประมาณสองร้อยปีจึงสิสำเร็จนะครับ ก็เริ่มสร้างแล้วนะครับหลังใหญ่ นะครับ ส่วนปางสี่หลังนะครับน่าจะสำเร็จจังก็ว่าสมบูรณ์นะครับสี่หลัง ทางพุ่นนะครับก็คงบ่ทันสำเร็จกันนะครับ ก็คงรอๆกันจักหน่อยนะครับก็คงจะสำเร็จอีกบ่โดนนะครับบ่หลายปี นะครับ เดี๋ยวหนุ่มเลดให้เบิ่งกันนะครับ คนก็มาเที่ยวหลายนะครับขนาดสร้างมาทันแล้วนะครับคันแดดสมบูรณ์ก็คงจะนะครับ ครับนี่บรรยากาศนี่นะครับแกะสลัก ครับ อันนี้จะเป็นหินแกะสลักครับหินศิลาแลงนะครับ แกะสลักเป็นพระพุทธรูปพระพุทธเจ้านะครับ นะครับพระพุทธเจ้านะครับหลายหลายหลายด้านหลายๆนั่นนะครับ เดี๋ยวมาเบิ่งปราสาทกันต่อไปนะครับ อันนี้ก็สวนหมอกผักครับ ก็สิมีด้าน ทางพุ่นซี่หลังก็เสร็จก็คงบ่สมบูรณ์นะครับ มันสิคล้ายๆกับ ปราสาทเขาพนมรุ้งนะครับ ปราสาทเขาพนมรุ้งนะครับสร้างสี่หลังทางพุ่นนะครับ มันก็สิคล้ายๆคนละทรงกับทาง ผ่านมาแล้วนะครับอันนี้ก็คงทรงมาจาก คล้ายๆน่าจะเป็นทางอินเดียนะครับทางอินเดีย นะครับทางอินเดียกันนะครับ นะครับเป็นบรรยากาศเด้อพี่น้องนะครับ ถ้าต้องการมากก็อย่าลืมมาเที่ยวกันนะครับอยู่วัดภูม่านฟ้านะครับทางจังหวัดบุรีรัมย์ สร้างบ่ทันแล้วนะครับประมาณสองร้อยปีจึงสิสำเร็จเห็น ทางคนเว้าคนว่านะครับทางคลิปทางหยัง นะครับรายงานมาคนก็เที่ยวหลายนะครับ คนก็เที่ยวหลายๆนะครับ นะครับคนก็เที่ยวหลายๆกันนะครับ เอามาเบิ่งเดี๋ยวหนุ่มเลดขึ้นให้เบิ่งกันทางพี่ มีต้นตาลนะครับทางเพิ่นกำลังก่อสร้างเดี๋ยว ขึ้นมาเบิ่งกันด้านบน นะครับเดี๋ยวหนุ่มเลดย่างขึ้นด้านบนให้เบิ่งกัน เบิ่งมุมสูงด้านบนนะครับจาก อันนี้ก็หินศิลานะครับ หินแดงนะครับแกะตัดเป็นแผ่นนะครับ เดี๋ยวให้เบิ่งกันนะครับ นะครับเป็นลานพลานนะครับน่าจะสร้างอิหยังจักอย่างหนึ่ง นะครับ นะครับ อันนี้ก็หลังใหญ่นะครับน่าจะเป็นปรา สร้างเป็นอาคารหลังใหญ่นะครับ อาคารหลังใหญ่ นะครับมุมสูงกันนะครับ รถกำลังก่อสร้างนะครับ เครื่องมือทันสมัยก็คงจะบ่โดนนะครับก็คงจะแล้วนะครับ เพราะเครื่องมือมันทันสมัยก็สมัยก่อนครับ ด้านบนก็น่าจะเป็นปราสาทใหญ่ ครับ เนื้อที่สองร้อยกว่าไร่นะครับ บริเวณนะครับอันปาง สามนะครับตรงสาม อันนี้ก็ปางเดียวนะครับปางเดียว ครับ อันนี้จะงามสุดๆเลยละนะครับ จังหนุ่มเลสให้เบิ่งกันนี่แหละครับทางพุ่นก็ก่อสร้าง ทางในพุ่นได้ยินข่าวว่าเป็นหม่องตัดหินศิลาแลงนะครับโรงงานตัดหินศิลาแลง ครับทางพุ่นกับปาง เขาพนมรุ้งนะครับปางปางนครวัดนครธม นะครับเดี๋ยวเห็นตัวยอดนะครับ เป็นบริเวณครับ นี่ครับเป็นบรรยากาศนะครับ อย่าลืมนะครับคันมีเวลาก็อย่าลืมมาท่องมาเที่ยวกันนะครับอยู่ ปราสาทวัดภู ผาม่านนะครับภูม่านฟ้านะครับภูม่านฟ้านะครับ ทางพุ่นก็คงจะเป็นสร้างก่อสร้างที่ใหญ่สุดนะครับ ครับนะครับ การก่อสร้างกำลังดำเนินการไปเรื่อยๆ ทางพุ่นน่าจะเป็นเฮ็ดเป็นภูเขานะครับ จำลองขึ้นไป ครับ เดี๋ยวหนุ่มเลยได้มาย่างให้มาเบิ่งกัน ก่อนนะครับว่าด้านในเป็นจั่งใด ทิศเหนือทิศใต้นะครับ นะครับทิศเหนือทิศใต้นะครับการก่อสร้างนะครับ อันนี้เอาบรรยากาศให้เบิ่งกันหมดๆเลยนะครับ เบิ่งบรรยากาศกันนะครับ นะครับบรรยากาศให้เบิ่งกันนะครับรอบๆเลยนะครับ เบิ่งมาแล้วอย่าลืมมาเที่ยวเด้อพี่น้องนะครับเอาคันมาบ่ถือก็บอกหนุ่มร้อยเอ็ดนะครับจะ ให้เส้นแผนที่เส้นทางมานะครับ ห่างจากบุรีรัมย์ก็ประมาณสี่สิบโลนะครับ จากนางรองมาก็สิบกว่าโลนะครับ ครับครับสำหรับที่นี่ขอบคุณหลายๆขอบคุณมากๆเด้อนะครับ อ้าวทางพี่น้องทางใดน้อนี่ นะครับพี่น้องทางบ้านสังนะครับมานะครับ นะครับพี่น้องทางบ้านสังเป็นมานะครับ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณหลายๆขอบคุณมากๆนะครับ สวัสดีครับ